คุณภูมิธรรมและคุณจุลพันธ์
โอ้โห
ประสานเสียงย้ำเศรษฐกิจไทยเข้าขั้นวิกฤตต้องเร่งแก้ไข
อืม มันเวียดอ่ะ
เออ
มันเวียดที่แบบเห็นรัฐบาลของเราเนี่ยดูเหมือนว่าแบบอยากให้มีวิกฤตจังเลยตาแบบเป็นประกายเหลือเกินที่ GDP เนี่ยมันโตต่ำอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันแบบมันเกินไป
แท็กทีมฮะคุณภูมิธรรมและคุณจุลพันธ์
โอ้โห
ประสานเสียงย้ำเศรษฐกิจไทยเข้าขั้นวิกฤตต้องเร่งแก้ไขพร้อมไล่ให้สิริกัญญาไปฟังเลขาสภาพัฒน์แถลงเรื่อง
อืม
GDP ไทยในไตรมาสที่สามของปีนี้
อืม
ที่ขยายตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ด้านคุณสิริกัญญานะครับอาจงงได้ว่าจะให้ไปฟังอะไรอีก
อืม
เพราะที่คุณสิริกัญญาออกมาวิจารณ์เรื่องเศรษฐกิจล่าสุดเนี่ยก็ตรงกับที่เลขาสภาพัฒน์พูดทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็งงนะ
งงครับ
ว่าคุณภูมิธรรมกับคุณจุลพันธ์น่ะ
ครับ
หรือว่าจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้ฟังว่าทางเลขาสภาพัฒน์เขาพูดว่าอะไร
เขาต้องฟังที
ก็ไม่รู้ไงมันก็งงเหมือนกันนะอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าเลขาสภาพัฒน์เนี่ยเขาว่าไงบ้าง
อืม ครับ อืม
นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยนะครับรายงานสภาวะเศรษฐกิจไทยไตรมาสสามนะครับของปีนี้ขยายตัวที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ลดลงจากไตรมาสที่แล้วนะครับที่อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจัยสำคัญเนี่ยมาจากการส่งออกที่หดตัว
อืมเป็นการส่งออกนะคุณผู้ชมนะ
การส่งออกที่หดตัวนะครับอยู่ที่ลบ
อืม
สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
ส่วนคำถามที่ว่าเศรษฐกิจไทยถึงขั้นวิกฤตหรือไม่เนี่ยนะครับคุณดนุชาซึ่งเป็นเลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยตอบว่า
อืม
เศรษฐกิจภายในของไทยเองเนี่ยยังสามารถเติบโตได้ดีซึ่งถ้ายังสามารถเติบโตได้ดีนี่แปลว่าวิกฤตหรือเปล่า
อืม
นะครับอ่ะคุณดนุชาบอกว่าแต่หากจะให้ดีกว่านี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรม
โครงสร้างนะ
โครงสร้างเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรม
และ keyword คือแต่หากจะให้ดีกว่านี้นะ
อืม
เออ
คือถ้าจะให้ดีกว่านี้
เออ
มันก็ต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรม
เออ
ซึ่งเป็นภาคใหญ่ที่มีผลต่อการเติบโตของประเทศ
เออ
และมีความเกี่ยวข้องกับการส่งออกครับ
เพราะไอ้ที่มัน drop มันไป drop ตรงส่งออก
นั่นไง
อ่า
นั่นไงครับ
สิ่งที่งงมากก็คือว่า อันนี้น่ะเหรอ ที่คุณภูมิธรรมกับคุณจุลพันธ์ บอกให้คุณสิริกัญญาไปฟังอ่ะ
ใช่เพราะงงไง ก็งงไงเพราะคุณดนุชาบอกตรงไหนว่า โอ้ ถ้าจะให้เติบโตกว่านี้ ต้องดิจิทัลวอลเล็ตครับหรือว่าตอนนี้มันแย่มากมันวิกฤตเลยครับคุณดนุชาเขาพูดเปล่าวะ
ไม่เห็น
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่เห็นว่าพูด
แล้วคุณภูมิธรรมกับคุณจุลพันธ์ไปบอกให้ฟังคุณดนุชาตรงท่อนไหนครับเนี่ย
เออแต่ว่าในขณะเดียวกันครับ คุณสิริกัญญาครับ
ครับ
ก็ได้โพสต์นะครับ
ใส่เดี่ยวอีกแล้วฮะ
ใส่เดี่ยวอีกแล้วครับ
ใส่เดี่ยวอีกแล้วฮะ
โพสต์หลังจากสภาพัฒน์แถลง
ครับ
ซึ่งการที่เขาโพสต์หลังจากสภาพัฒน์แถลงได้แปลว่า
ฟังมา
เขาไม่ต้องถูกไล่ให้ไปฟังนะ
<laughs> ฟังมาแล้ว
เขาฟังมาแล้วครับ
ฟังมาแล้วถึงออกมาโพสต์ไง
ใช่
เออ
โดยระบุว่า GDP ไตรมาสสามโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิกฤตหรือยัง
อืม
ไม่มีใครเถียงว่าเศรษฐกิจไทยแย่เศรษฐกิจไทยโตช้าและโตต่ำกว่าที่คาดดิฉันเองก็เห็นด้วยและพูดเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่คำถามที่คาใจใครหลายๆคนในตอนนี้คือสรุปแล้วเศรษฐกิจไทยวิกฤตหรือยังเพราะอันนี้คุณไหมไม่ได้พูดเพราะถ้าไม่วิกฤต
อืม อืม
มันก็ออกพรบไม่ได้
เออ
มันสำคัญตรงนี้
มันคือเงื่อนไขหนึ่งไง
ใช่
มันคือเงื่อนไขไง
ใช่
อืมปัญหาของเศรษฐกิจไทยเป็นเรื่องของการส่งออกที่หดตัวตามเศรษฐกิจโลกการลงทุนของรัฐที่หดตัวลงและการลงทุนภาคเอกชนที่ถึงแม้จะโตขึ้นแต่ก็ถือว่าโตน้อยเมื่อเทียบกับการเติบโตของปีก่อน
อืม
ไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่รัฐบาลพยายามประโคมข่าว
อืม
ในวงเล็บนะครับซึ่งก็แปลกดีนะครับเพราะไม่เคยเห็นรัฐบาลของประเทศไหนอยากจะให้เกิดวิกฤตขึ้นในประเทศหรือมีท่าทีดีใจที่เห็น GDP ต่ำ โตต่ำอ่ะ
<laughs>
คือมันแบบมันเวียดอ่ะ
เออ
มันเวียดที่แบบเห็นรัฐบาลของเราเนี่ยดูเหมือนว่าแบบอยากให้มีวิกฤตจังเลย
เออ
หรือดูแบบตาแบบเป็นประกายเหลือเกินที่ GDP เนี่ยมันโตต่ำอ่ะ
เออ
คือมันแบบเกาหัวฮะ
มันจะได้แบบเข้าข่ายว่ามันจะได้เอาเงินมาช่วยประชาชนอีกทีหนึ่ง
คือแบบ เฮ้ยมันแบบมันเกินไป มันแบบเออรู้ว่าแบบอยากได้อยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
จะถาม
มันก็เกินไป เออครับผม